นี้ Accord นะครับ เข้ามาอาการเครื่องสั่น เดี๋ยวเราลองดูนะครับว่าสั่นจากสูบไหน เอาวิธีง่ายๆเลยครับ เช็คดูทีละสูบครับ ขอสูบหนึ่งก่อนครับ นี่สั่นสู้นะครับ สั่นสู้เดี๋ยวไปลบโค้ดก่อน ต่อมาสูบสองดูดิว่าจะสั่นหรือเปล่า สั่นนะฮะ โอเค สูบสามต่อเนื่อง สูบสามนี่น่าจะมีอาการนะครับ หัวฉีดอาจจะหยดก็ได้ ดูสูบสี่นะ โอเค สูบสามนะครับ ประเด็นอยู่ที่สูบสามเดี๋ยวเราเช็คกำลังอัดดู ตอนนี้ก็อยู่ในช่วงของเช็คกำลังอัดนะครับ สองสูบนะครับ 225 เท่ากันแล้วสองสูบ เดี๋ยวดูสูบสามครับ สูบเจ้าปัญหา สูบที่สามมาแล้วฮะ โอเค วาล์วสูบสามไม่รั่วนะครับ แบบนี้ถ้าวาล์วสูบสามไม่รั่วนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูที่หัวฉีด เพราะว่าหัวฉีดอาจจะมีการหยด เดี๋ยวรอดูกัน หัวเทียนเป็นไงสวยป่ะ หัวเทียนไม่สวยด้วย เดี๋ยวขอดูหัวเทียนก่อนนะฮะ แล้วก็ในส่วนของหัวเทียนนะฮะ ถ้ามีไอ้เหลืองๆแบบนี้ครับ รอยช็อต รอยไหม้ หมดอายุนะครับ หัวเทียนมีอายุการใช้งานนะฮะ ก็แค่เปลี่ยนก่อน แล้วเดี๋ยวดูหัวฉีดกัน ตอนนี้นะครับ ก็เครื่องกลับมาเดินนิ่งแล้วนะฮะ สังเกตดู ถ้ามันสั่นจะสั่นแบบนี้ครับ ตึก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  นี่นิ่งแล้วครับ นี่สายพานมันหมุนอยู่นะเนี่ย โอ้โห เครื่องโคตรนิ่ง อย่างนิ่งครับ คันนี้นะครับ ก็สรุปพอออกมาเช็คเห็นมีหัวฉีดรั่วอยู่ 2 หัวนะครับ หยด ก็เลยทำการเปลี่ยนกรองล้างลิ้น ล้างอุปกรณ์ต่างๆนะครับ เปลี่ยนหัวเทียนด้วย เสร็จแล้วครับ